สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยนะครับ ผมปฏิวัติออโต้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เป็นเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.8 G PRERUNNER นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวปี 2018 นะครับ สีดำสวยมากเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราเริ่มกันดูจากตัวรถได้เลยนะครับ สวยงามมาก มีไฟตัดหมอก นี่ครับผม กระจกไฟฟ้านะครับผมกระจกมองช้างสวยงามมาก สีเดิมทั้งคันนะครับผมรถคันนี้ปีใหม่ไม่น้อยนะครับผม 2.8 PRERUNNER ตัวนี้ ครับผมไปดูรอบๆรถกันนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นตัว เป็นสติกเกอร์ Hilux นะครับผมติดจากศูนย์ตัว G Revo นะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยกล้องถอยด้วยนะครับผมกล้องถอยตัวนี้สวยงามมาก กล้องชัดแจ๋วเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ยางเป็นยางเดิมนะครับ ผมล้อแม็กจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้ รถสภาพเดิมสวยงามมากครับ มีบันไดให้ขึ้นด้วยตัวนี้ตัวสูงสีดำสีเดิมทั้งคันเลย เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของประตูที่ 4 กันนะครับผมนี่สวยงามครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ สภาพสวยงามเลย เลี่ยมแล้วก็มีแอร์หลังด้วยตัวนี้ สุดๆเลยคือแอร์หลังครับ ตัวนี้สวยงามมากครับผม รถเดิมทั้งคันเลยนะครับผม อันนี้เราจะดูรถนะครับ ว่าชนมาไม่ชนมาเราดูตรงนี้นะครับ เดิมทั้งคันเลยครับผมเขาจะดูกันตรงนี้นะครับรถเดิมครับผม เรามาดูด้านหน้าต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้แอร์ดิจิตอลนะครับ ผมหน้าจอสวยงามมากรถคันนี้สวยจริงๆครับสภาพนะครับท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวยงามมาก เบาะหนังสภาพเลี่ยมเลยเดิมๆนะครับ ดูภายในแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ผมตัวนี้นะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับเลย สภาพเครื่องเดิมสวยงามมากนะครับเลี่ยมมากเลยตัวนี้ หัวน็อตเดิมนะครับ ผมสภาพยางซีล ด้านข้างนะครับ สวยมากเลยคันนี้สภาพสวยจริงๆครับการันตี ABS สุดสวยเลยครับตัวนี้เครื่องไม่มีถอดนะครับน็อตไม่มีขยับ เจ้า Toyota Revo คันนี้นะครับผมเป็นตัว PRERUNNER นะครับ 2.8G PRERUNNER ตัวสูงนะครับ 4 ประตู ปี 2018 นะครับ ราคานะครับ ราคาสงวนนะครับ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมโปรโมชั่นของเราตอนนี้นะครับ ก็มีฟรีค่าจัดโอนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ส่งล้อเช็คช่วงล่างครับ รับกันเครื่องเกียร์ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเซลโยมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0620103737 ครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคันนี้คลิปหน้าเป็นคันไหนเรามาชมกันครับ